สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะมาแยกต้นว่านรวยไม่เลิกนะคะ เนี่ยค่ะ กระถางมันใหญ่มาก มันเต็ม เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งใหม่ให้มันสวยๆ แล้วก็แยกใส่อีกกระถางอีกอันนึงนะคะ นี่ค่ะกระถางที่เราจะแยกใส่ อันนี้มันเป็นกระถางที่เขาใส่ต้นไม้มาเราไม่ได้ใช้เนาะ เอาลงดินไปเรียบร้อยแล้ว ป้าก็เอาเศษใบไม้ มาใส่ก้นกระถาง แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ดินปลูก อันนี้เป็นดินสำเร็จรูปนะ ที่ป้าซื้อมาจากร้านปลูกต้นไม้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นดินขุยไผ่ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกมูลไส้เดือน ขุยมะพร้าวและแร่ธาตุต่างๆ ใช้สำหรับปลูกไม้ดอกไม้ผลทุกชนิด เดี๋ยวป้าก็จะใช้ดินนี้นะคะ ใส่ลงไป อันนี้ดินนี้ซื้อมาถุงละยี่สิบบาทนะคะ สามถุงห้าสิบบาท หาซื้อได้ตามร้านต้นร้านดิน ร้านขายต้นไม้ทั่วไป แล้วก็จะใส่ ไปให้เต็มๆเลย หลังจากเราได้ดินเต็มกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกหน่อ ว่านรวยไม่เลิก เดี๋ยวเราก็จะมา คัดเอาหน่อในนี้นะคะ มาลงกระถางกัน ต้นไหนใบไหนที่มันไม่สวย เดี๋ยวเราก็จะตัดทิ้ง แต่งให้มันสวยๆค่ะ ดอกมันเหี่ยวแล้วเราก็ตัดทิ้งไปเลย เอาไว้มันก็ไม่สวย ใบมันไม่สวยตัดทิ้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกเอาต้น ที่มันสวยๆมาใส่กระถางกันนะ ก็งามมากเลยนะ นี่ ได้แล้วค่ะ เราก็จะมาลง ในกระถางกันเลย ก็ใช้ กดให้แน่น เราก็จะใช้ดินใส่ลงไปให้มันเต็มๆเลยนะคะ เนี่ย แค่นี้เราก็จะได้กระถาง ว่านรวยไม่เลิก กระถางใหม่นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ชอบใบยาวๆพวกนี้ เราก็ตัดออกได้ ตัดออกแล้วก็สามารถที่จะเอาไปชำ ให้มันเกิดแตกหน่อใหม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ไปวางไว้ในร่ม วางไว้ในร่มรำไรนะคะ เพราะว่าไม้พวกนี้เขาจะไม่ชอบแดดมาก ถ้าเรารดน้ำเขาได้ทุกวัน เขาก็จะออกดอกให้เห็นเหมือนอย่างต้นเก่านี่นะคะ เนี่ย ที่ป้าปลูกป้าก็จะเอาวางไว้ข้างโอ่งน้ำ เวลาที่เรา รดน้ำล้างมือล้างอะไรเราก็จะรดน้ำลงไปในนี้ได้เลย ดอกเก่า ดอกเก่าแห้งหมดไป ดอกใหม่ก็จะขึ้นมาแทนนะคะ ถ้าเราไม่ชอบให้ใบมันรุงรัง เราก็สามารถที่จะตัดแต่งมันออกได้ แล้วก็จะเหลือไว้แต่ใบสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมา ส่วนใบนี้เราก็ เอาไปชำต่อได้ หรือจะเสียบไว้ในกระถางก็ได้ค่ะ แต่ใบสวยๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวใบที่เราเสียบไว้นี่เขาก็จะมีต้นอ่อนงอกขึ้นมานะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้อีก เอาไปใส่กระถางใหม่ได้อีก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่านรวยไม่เลิกที่เราแยกกระถางออกมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้ในร่มแล้วก็รดน้ำบ่อยๆ ช่วงนี้เราก็ควรจะรดเขาแบบเช้าเย็นค่ะ ให้ดินเขาชุ่ม ตั้งไว้ทิ้งไว้ไม่นานเดี๋ยวมันก็จะแตกมาเป็นพุ่มสวยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ